แสดงความเสียใจกับน้องแสนดีสูญเสียคุณย่าคุณชัดชาติสูญเสียคุณแม่ค่ะนี่ไม่นานมานี่เองนะอตอนหลังเลือกตั้งใหม่ๆผมยังจําได้เลยที่ไปเปิดบ้านแล้วบอกคุณแม่ดดนะค่ะเออจา <จำ S 1> ได้ไดใช่ไหมจำได้ค่ะ,ะทานผู้ชมฮะแสดงความเสียใจด้วยนะครับท่านผู้ชมครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณชัดชาติสิทธิพันธ์นะฮะก็เพราะว่าคุณชัดชาติผู้ว่ากรทมได้สูญเสีย คุณแม่ครับคุณแม่จิตจรุงสิทธิพันธ์โดยลูกชายคุณชาชาติน้องแสนดีเนี่ยโพสบอกเล่าเป็นภาษาอังกฤษผ่านไอจีท่านผู้ชมครับบอกว่า race in peace คุณย่าก็คือขอให้คุณย่าไปสู่สุขติเนี่ยนะคะถ้าแปลเป็นภาษาไทยที่น้องเขียนเอาไว้ก็คือบอกว่าแสงสุดท้ายได้ล่วงลับแสงเทียนได้สลายไปในม่านหมอกคุณย่าสง,งบแล้วไปสบายแล้ว หวังว่าท่านจะได้ไปอยู่กับคุณปูผมรักคุณย่าครับอา้าวแสดงความเสียใจกับน้องแสนดีสูญเสียคุณย่าคุณชัดชาติสูญเสียคุณแม่ค่ะนี่ไม่นานมานี้เองนะอตอนหลังเลือกตั้งใหม่ๆผมยังจําได้เลยที่ไปเปิดบ้านแล้วบอกคุณแม่ดูนะค่ะเออจาได้ไดใช่ไหมจำได้ค่ะอา้าวทางผู้ชมฮะแสดงความเสียใจด้วยนะครับครอบครัวสิทธิพันธ์ สูญเสียเสาหลักก็คือคุณย่าจิตจรุงสิทธิพันธ์อ่ะท่านผู้ชม